มาเด้อจ้าพี่น้อง น้ำพริกกากหมู แซ่บครับ หมูแดดเดียว ทำกินเอง
Big burn.
พ่อใหญ่ลาวซิมแล้วเลยว่า มันแหมคักโพด มันกรอบคักโพด <laughs> Big burn พะนะวะ ซื้อขาหมู เนื้อมันหลายๆ เนาะ เฮ็ดได้หลายคลิปแล้วนะพี่น้อง เนื้อมันกะ เอามาเฮ็ดหมูแดดเดียว แซ่บ หมูไม่ได้ทอด ใส่หม้ออบแอร์ฟราย หมูแดดเดียวกับแดด <coughs> เดียวแต่ซื่อ เพราะว่า คั้นคือเฮ็ดหมูส้ม คือเฮ็ดส้มหมูนี่ล่ะ ซ้ำคั้นประมาณ 10 นาที ใส่ทุกอย่างเหมือนส้มหมูเลย หลังจากนั้นก็พักไว้ แล้วก็มาอบหม้อแอร์ฟราย เจ้าแซ่บปานใดพี่น้องเอ้ย ในส่วนของกากหมู หนังหมู ก็หั่นให้มันติดเนื้อ ติดเนื้อหมูจักหน่อยนะ ติดส่วนเนื้อสักหน่อย เอาเข้าเตาอบ ทาเกลือแล้วเอาเข้าเตาอบ เอามาทุบๆ <laughs> เฮ็ดน้ำพริกหมูไหม น้ำพริกกากหมู มันแซ่บคักเด้พี่น้อง แซ่บคักกับข้าวสวยฮ้อนๆ ข้าวเหนียว เวลาไปซื้อมา คันมีข้าวสารเหนียว มีแต่อยากกินข้าวเหนียว เฮ็ดกินเฮ็ดกินจนว่าหมด <laughs> กินดูกินคักก็บ่ได้เด้พี่น้องมันอ้วนแต่ปานนี้ก็ส่ำนี้ บ่แม่นแซ่บธรรมดาแซ่บคักพะโล้พะงาน อยู่ต่างแดน คันเฮ็ดกินเป็น บ่อึดแนวกินดอก แนวกินบ้านเฮานะ วันนี้17องศา แต่ว่าก็หนาว หนาวคักอยู่นะแดดออก ว่าสิชวนพ่อใหญ่เลาไปย่างชายหาดอยู่เลาสิไปนำบ่มันหนาวนะพี่น้องมันลม เป็นกรดไหลย้อนมาทันเซา แต่ว่าบ่ได้เป็นรุนแรงนะ ก็เซากินเมล็ดเจีย ก็ดีขึ้นอยู่ แต่ว่ากินแต่อาหารรสจัด กินอาหารย่อยยาก บ่ดีกับ อาการของกรดไหลย้อน ผัดก๋วยเตี๋ยวให้พ่อใหญ่ ผัดซีอิ๊วก็บ่แม่นนะ ซื้อเส้นเล็กมา ว่าผัดหมี่ซะแต่ว่าเพิ่นมักให้ใส่ ฟักทอง หรือว่าซั้นก็ มันหวาน เพิ่นกินแบบนั้นเพิ่นแซ่บเพิ่นไหมคะ ผัดให้จานใหญ่หนึ่ง มันกินหมดด้วยนั่น ผัดหมี่หรือผัดบะหมี่ ถ้าไม่อยากให้เลี่ยน กินหลายได้จั่งซี้นะ บ่เลี่ยน ปรุงเครื่องแล้วแล้ว <coughs> ใส่น้ำส้มสายชูเหยาะลงไปนิดนึง ผัดให้เข้ากัน <coughs> ปรุงเครื่องแล้ว ซิมรสแล้วนะ จั่งใส่แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันแค่นั้น จบ พอเลย รสชาติจะกลมกล่อม ไม่เลี่ยน